อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีไว้เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวป่า jungle นะครับ นี่ผมก็ได้ใส่เซิร์ฟไว้แล้วนี่ผม เซิร์ฟป่า jungle ป่า jungle เป็นป่าที่ สมบูรณ์ครับดงดิบมันเป็นป่าที่ดงดิบ มันเป็นป่าที่ดงดิบและสดชื่นมากๆนะครับ ถ้าใคร ได้เข้ามาสร้างบ้านในนี้มันก็จะรู้สึกว่าสดชื่นอ้าว แม่งทำไมแหลกๆวะ ก็จะมีพวกไอ้แตงโม นะครับ พวกฝักฮวยหลวยเตานะครับ อยู่ในนี้ บางครั้งคุณก็จะเห็นแมวนะครับ อาจจะเห็นหมา หมาอาจจะไม่อยู่ในนี้นะครับ อาจจะอยู่ในที่อื่นก็ได้ นะครับสำหรับ seed นี้เดี๋ยวผม จะให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็น seed อะไร นี่ครับก็ให้ เวลาคุณผู้ชมดูนะครับ 5 4 3 2 1 0 0 0 0 0 0 0เอา seed ไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะมา ให้ดูฮะว่าจะเป็นยังไง ป่า jungle นะเป็นป่าที่กว้างใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่มากครับ บางคนก็ ขึ้นมาสร้าง บ้านอยู่บนต้นไม้ก็มีนะครับ ป่า jungle แบบผมยังไม่โหลดนะครับตอนนี้ ต่อจากป่า jungle ก็เป็นป่านี้ครับ ป่าอะไรที่ผู้คนเจอบ่อยมากเลยนะครับ ส่วนมากจะไม่เจอป่า jungle นะครับ แต่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย